สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมปราโมททุ่งปลือนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ ผลไม้ชนิดนี้นะครับมีคุณค่าและประโยชน์มากมายเลยนะครับเพื่อนๆสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าผลไม้ชนิดนี้คืออะไร ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ติดตามชมกันได้เลยนะครับ นี่คือสับปะรดที่ผมปลูกเองนะครับ สับปะรดที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นสับปะรดพันธุ์พื้นเมืองนะครับ สับปะรดพันธุ์พื้นเมืองปลูกง่ายนะครับ ไม่ว่าดินดีหรือดินไม่ดีนะครับสับปะรดพันธุ์พื้นเมืองก็ สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ สามารถปลูกได้กลางแจ้งนะครับหรือที่ร่มรำไรนะครับ สับปะรดพันธุ์นี้ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ สับปะรดที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับผลนี้นะครับหนักประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งหรือสองกิโลนะครับค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปยังแปลงผักสวนครัวข้างบ้านนะครับ ไปดูสับปะรดพันธุ์พื้นเมืองนะครับที่ผมปลูกเอาไว้นะครับมีหลายกอนะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ โอ้ว้าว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  นี่คือสับปะรดพันธุ์พื้นเมืองนะครับเพื่อนๆครับ สับปะรดพันธุ์พื้นเมืองในแปลงผักสวนครัวข้างบ้านของผมนะครับ ข้อดีของสับปะรดพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะดินดีหรือดินไม่ดีนะครับ ดินอุดมสมบูรณ์หรือดินไม่อุดมสมบูรณ์นะครับ สับปะรดพันธุ์พื้นเมืองนะครับ สามารถเจริญเติบโตได้ไม่ว่าจะกลางแจ้ง กลางแดดนะครับหรือที่ร่มรำไรนะครับ เขาสามารถเจริญเติบโตได้หมดนะครับ ในแปลงผักสวนครัวของผมนะครับ ก็มีผักอยู่หลายชนิดนะครับ มีสละอินโดนะครับ มีกล้วยกล้วยน้ำว้านะครับ มีมะนาวนะครับ มีต้นหญ้านางนะครับ สับปะรดพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เขาจะเป็นพืชที่อยู่ อยู่บริเวณพื้นดินนะครับ ความสูงก็ประมาณ สูงสุดก็ประมาณเอวหรือว่าแค่ไหล่ผมเองนะครับ แต่ผลของเขานะครับความสูงก็ไม่เกินเอวนะครับ นะครับใช้พื้นที่น้อยนะครับเนี่ยครับปลูกง่ายนะครับ สับปะรดที่ผมปลูกก็เป็นสับปะรดพันธุ์อินทรีย์ด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆครับ ไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้านะครับหรือยาฆ่าแมลงนะครับไม่มีเลยนะครับ ผมทำปุ๋ยเองนะครับ ปุ๋ยของผมก็จะเป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับ น้ำหมักชีวภาพก็ ทำหน่อกล้วยนะครับ หน่อกล้วยหมักกับจาวปลวกนะครับ แล้วก็น้ำหมักจากเศษอาหารนะครับ เศษอาหารที่เหลือเวลาที่ผมทานข้าวนะครับ ผมก็เอามาหมักกับจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ข้อดีของจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ไม่ต้องใช้กากน้ำตาลนะครับ เราไม่ต้องเสียเงินในการซื้อกากน้ำตาลหรือ ซื้อน้ำอ้อย ซื้อน้ำมะพร้าวหรือใส่น้ำมะพร้าวนะครับ การเลี้ยงจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ใช้แค่น้ำสาวข้าวกับ ข้าวเย็นที่เหลือนะครับ ข้าวเย็นที่เหลือแล้วก็เอามา เอามาใส่ในถังน้ำหมักนะครับ ผมก็มีการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกที่ผมใช้นะครับ ก็ ก็คือขี้วัวนะครับ ขี้วัวหรือว่ามูลวัวนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักด้วยนะครับ ปุ๋ยหมักของผมก็ จะมีส่วนผสมของขี้ค้างคาวด้วยนะครับ หรือมูลค้างคาวนะครับ มูลค้างคาวหรือขี้ค้างคาวนะครับ ช่วยให้สับปะรดออกมาผลโตนะครับ นะครับ บางต้นก็ไม่ได้ใส่นะครับเนี่ยครับ ปลูกไว้ประมาณยี่สิบกว่ากอ แต่ตอนนี้ก็ขยายมาเรื่อยๆ น่าจะสามสิบกอได้แล้ว ก็พันธุ์ใหม่ที่เพิ่มมาก็คือสับปะรดพันธุ์ภูเก็ตนะครับ กับพันธุ์ปัตตาเวียหรือพันธุ์ศรีราชานะครับ พันธุ์ปัตตาเวียกับพันธุ์ศรีราชาเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับ แต่จากที่ทดลองนะครับ สับปะรดพันธุ์ภูเก็ตนะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่ไม่ค่อยติดผลนะครับ สู้สับปะรดพันธุ์พื้นเมืองไม่ได้นะครับ สับปะรดพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ติดผลดีกว่านะครับ ส่วนพันธุ์ปัตตาเวียหรือพันธุ์ศรีราชาก็ ต้องดูก่อนนะครับ ว่าเขาจะติดผลดีไหมนะครับ นะครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ปลูกสับปะรดไว้ทานเองนะครับ ได้สับปะรดอินทรีย์นะครับ ปลอดสารพิษนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เศรษฐกิจในยุคโควิดแบบนี้นะครับ ประหยัดเงินไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ